สวัสดีครับน้องแมว ทำอะไรครับน้องแมวน้อย น้องแมวน้อยทำอะไรครับ จ้องทำอะไรเนาะนะครับน้องแมวน้องแมวเอากระโดดกระโดดกระโดดเอากระโดดไหมกระโดดไหม กระโดดไหมกระโดดไหมอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นับหนึ่ง สอง สามเอาเดี๋ยวกระโดดมาจะได้เดี๋ยวจะได้เห็นเอากระโดด จึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โดด อึ๊บอึ๊บ เอาไม่กระโดดเลยเนี่ยเอากระโดดเอาอึ๊บ อึ๊บ เอาไหมเอาไหม ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมเอากระโดดดิกระโดดดิ จะกระโดดขึ้นไม้นะครับขึ้นไม้อันนั้นนะครับผมนี่ไม้ที่ของขวางไว้นะครับผม ครับผมน้องแมวนะครับมาลุ้นน้องแมวนะครับน้องแมวจะกระโดดไม่กระโดดนะครับผมลุ้นนะครับผม กระโดดกระโดด กระโดดขึ้นไม้เกาะไม้ครับกระโดดเกาะไม้นะเห็นแมลงครับผมเห็นแมลงนะเราลุ้นนะครับผม เอาไหมเอาไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ยไม่ขึ้นเลย นี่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 แมลงเขาไต่อยู่เห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่นู้นไม่ใช่นู้น แมวนะครับน้องแมวมาลุ้นน้องแมวด้วยกันนะครับผมว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมจะกระโดดเอาแมลงครับผม เขายังแงนมองอยู่นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับให้กำลังใจน้องแมวนะครับผม นะครับผมน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผมนี่นะครับผม เขายังสงสัยแมลงอยู่นะครับผมแมลงอยู่บนไม้นะครับผม สงสัยแมลงอยู่นะครับผม แมลงอยู่บนไม้นู้นนะครับผมนี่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 นะครับแมลงครับผม นี่นะครับผมแมลงน้องแมวเขาเห็นนะครับเห็นแมลงครับผมนี่นี่นี่ นี่นี่ ยื่นมือใส่นะครับยื่นมือใส่เขามองเลยครับผมแมลง แมลงตัวน้อยๆนะครับกับน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผม เอาไม่ได้นะครับเอาไม่ได้ลงมานอนเลยนะครับผม เอาไม่ได้เลยลงมานอนนะครับน้องแมวนะครับผม น้องแมวสามสีนะครับผม ดูตาครับดูตาครับผม นี่ดูตาข้างนี้นะครับผมนี่ ดูตาข้างนี้นะครับ ต่างกันนะครับผม ทำปุ๊บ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 รถ ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นแมลงครับผมโอ้ยแมวตาเสือ แมวตาเสือมากนะครับผม น่ารักน่ารักนะครับน้องแมวนะครับดูท่านั่งครับดูท่านั่งครับผม จะขี้อ้อนมากนะครับขี้อ้อนมากนะครับผม น้องแมวสามสีนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม